สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้ววันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับบรรยากาศสายลมเย็นๆอากาศสบายสบายนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับแต่ช่วงเช้าโอ้โหหนาวมากๆเลยนะครับช่วงนี้ถือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับหลายๆพื้นที่อุณหภูมิก็ลดลงอากาศเย็นมากๆเลยนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็รวมไปถึงในช่วงนี้นะครับสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงในส่วนของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งหลายๆพื้นที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับยังไงก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับออกไปไหนมาไหนอย่าลืมพกแมสแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับฟิลมาพร้อมกับรถคันสวยเข้าใหม่บอกเลยนะครับว่าเข้าใหม่สดๆร้อนๆมากๆเลยนะฮะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่ผมเลยตัดสินใจรีวิวให้ชมกันเลยนะครับซึ่งจะลงคลิปหลังจากที่ถ่ายเสร็จในทันทีนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้สดใหม่เข้ามาใหม่คือผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับฟิลยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้เก็บงานนะฮะ คันนี้จะให้ดูความเดิมของตัวรถนะครับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะฮะความพิเศษของคลิปนี้คือจะได้เห็นความเดิมของตัวรถนะครับความเดิมยังไงเดิมที่ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะฮะจะได้เห็นว่ามี ความสวยตรงไหนมีตำหนิตรงไหนรู้หมดนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆและที่สำคัญไมล์น้อยที่สุดเลยนะฮะมาดูกันรอบคันสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะฮะซึ่งรถคันนี้นี่คือภายนอกคือเข้ามาผมยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะดูรอบคันนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กที่แต่งเข้ามาสวยลงตัวสปอร์ตโมเดิร์นมากๆเลยนะครับนี่คือยางผมก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรนะฮะให้ดูความเดิมของตัวรถเข้ามาใหม่เข้ามายังไง โชว์อย่างนั้นนะครับผมสภาพความเดิมของตัวรถนะฮะนี่นะฮะขนาดแค่มองเผินๆนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหเตะตามากๆเลยก็เลยต้องรีวิวนะครับคันนี้นะฮะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์นะครับผม เบนซินนะครับผม สี่สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี แปดสิบหก แรงม้าซึ่งบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับใครที่กำลังมองหารถ ใช้งานขนาดเล็กนะครับในราคาที่ประหยัดแล้วก็ราคาถูกแบบนี้นะฮะบอกราคาไว้ก่อนเลยนะครับราคาเพียงแค่ สามแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถเริ่มต้นจากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะ ผ่อนถูกๆมากกว่านี้เพิ่มเงินดาวน์เข้ามาก็ได้เช่นกัน ได้หลายตัวเลือกเลยนะครับผมสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตเนาะเอามาดูในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ด้านนอกดูแล้วนะครับ สวยงามมากๆจริงๆ พอเปิดเข้าไปดูภายใน สิ่งที่ผมอยากจะโชว์มากๆเลยนะฮะคือความเดิมของตัวรถเนี่ยสังเกตเลยนะครับคุณผู้ชมครับ รถเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะฮะความใหม่ความสดความสะอาดของตัวรถถือได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับอ่ามาดูที่เลขไมล์เลขไมล์คือสิ่งที่ฟิวอยากจะโชว์มากๆสำหรับรถคันนี้ รถปี สองพันสิบหก นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะรถสวยเดิมนะฮะดูขนาดดูตัวนี้ผมยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับเจ้าของเดิมใส่น้ำหอมไว้ในรถนะครับกลิ่นผลไม้ด้วยโอ้โหน่ารักมากๆเลยน่าจะเป็นผู้หญิงในการใช้งานของรถคันนี้ซึ่งบ่งบอกว่าความเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนระเบียบคนเนี้ยบนิดนึงนะฮะทำให้การดูแลรักษารถค่อนข้างดีค่อนข้างสวยใครที่จะเป็นเจ้าของต่อจากนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอามาดูในส่วนของ เครื่องเสียงของตัวรถนะฮะ นี่ ก็สามารถเล่นได้นะครับผมทั้ง ซี ดี นะครับผมวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าจะใส่ ยู เอส บี นะครับหรือว่าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อกับมือถือของเราก็ได้เช่นกันนะครับสวยงามนะครับสำหรับรถคันนี้อยากจะฟังคลื่นไหนวิทยุช่องอะไรนะครับก็สามารถ หมุนหาได้เลยนะครับสากลแบบนี้ก็ฟังได้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ทำเอ่อเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับโอ้โหดูสังเกต ให้นะครับน้องตากล้องนะฮะซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไปอีก <laughs> อยากจะให้เห็นนะครับว่า คือแบบ ดูการรักษา รอยของเขาไม่มีเลยนะครับฝุ่นเฝุ่นอะไรไม่ค่อยมีดูแบบว่าความขูดขีดการใช้งานคือค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยบ่งบอกถึงความใหม่ของตัวรถสอดคล้องกับเลขไมล์ที่ไมล์น้อยมากๆเลยนะครับตัวภายในนี่ พลาสติกตัวนี้ไม่แกะนะครับไม่แกะซึ่งบ่งบอกว่ามีแค่นี้นะครับฉีกรอยไว้ส่องกระจกนิดนึงซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงว่าจะต้องส่องกระจกอ่ะเอาแค่นี้พอนะครับเพราะว่ารักษารถดีมากๆเลยนี่ใครเป็นเจ้าของต่อจากนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนในเรื่องของความบันเทิงมีมาครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำมากๆสำหรับรถคันนี้นะครับและก็ ที่สำคัญเลยนะครับเจ้าของเดิมนะฮะ หุ้มเบาะมาแล้วนะครับเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังสามารถถอดออกได้นะครับเพราะว่าเดิมทีมันจะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าได้สีส้มนะครับผมนี่ก็คือสามารถถอดแกะออกได้นะครับนี่ มีตัวถอดนี่คือ สวยงามลงตัวในการใช้เป็นเบาะหนังมันเข้ากับตัวรถนะครับขวดน้ำเดิมของเจ้าของเดิมยังไม่ได้เอาออกเลยนะฮะโอเคถือว่าเขาดูแลรถได้ดีมากๆเลยในส่วนของเจ้าของเดิมนะครับ เรื่องออปชันฟิลไม่พูดถึงอะไรเยอะเพราะทุกออปชันคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นกระจกไฟฟ้าอ่าแอร์แบบไหนความบันเทิงแบบไหนนะครับผมเจาะจงให้ดูในเรื่องของความใหม่ความสดความ fresh ของรถคันนี้แหละนะครับที่ใครอยากจะเป็นเจ้าของมาดูด้านหลังกันต่อเลยสำหรับด้านหลังของรถคันนี้นะครับสังเกตเลยนะครับรถคันนี้นะครับผมฟิลการันตีเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยความสดความสะอาดของตัวรถนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับดูดีมากๆเลยส่วนตัวเบาะสวยนะครับเข้าไปหุ้มเบาะมาใหม่ดูดีมากนะครับแล้วก็น่าจะทำแบบค่อนข้างแพงนะครับตัวนี้นะฮะในส่วนของตัวเบาะใครที่เป็นเจ้าของท่านท่านต่อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนี่คือในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังถือว่ากว้างขวางแน่นอนนะครับมาดูด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระ ห้องท้ายเก็บสัมภาระ นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นความเดิมของของของตัวรถคันนี้ยางอะไหล่นะครับมาพร้อมเลยนะครับนี่คือความสดความใหม่ใครที่ดูคลิปอยู่นะครับผมรีบตัดสินใจรีบโทรหาฟิลได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ โทรมาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและเบอร์นี้สามารถ add Line ได้ด้วยนะครับสิ่งที่ฟิลจะโชว์ต่อไปนั่นคือในส่วนของ ตัวน็อตนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนี่คือความเดิมของรถคันนี้ซึ่งฟิลอยากจะบอกว่ารถสวยงามมากๆเลยนะฮะพอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกโอ้โหรู้สึกว้าวนะครับรู้สึกว้าวในเรื่องของความเดิมของตัวรถพอเรามาสัมผัสจริงๆเนี่ยคือรถคันนี้ถูกใช้งานค่อนข้างน้อยมากๆและสังเกตได้เลยนะครับว่าเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับผมการใช้งานค่อนข้างน้อยมาพร้อมกับล้อแม็กที่แต่งสวยงามมากๆเลยอ่ะมาดูห้องเครื่องของรถยนต์คันนี้ห้องเครื่องนะฮะ เนี่ยมีรอยนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้เนียบเลยนะครับมีรอยแค่ขูดเป็นรอยขนแมวนิดหนึ่งนะฮะด้านหน้าให้โชว์เลยนะครับโชว์ให้ดูเลยนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่องห้องเครื่องมาเดิมๆนะครับผมนี่คือเดิมๆสวยงามนะครับสภาพเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะนี่คือนี่ต้องไปล้างเก็บงานออกนะฮะนี่คือความเดิมๆนะฮะคือผมไม่ขายสภาพนี้นะแต่มาถึงเนี่ยคือให้เห็นความเดิมของรถก่อนนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ นี่ โลโก้ของ Toyota ที่ฝากระโปรงนะครับยังคงอยู่ยังคงมีสภาพเดิมๆคือรถคันนี้อ่ะ ถ้าเก็บงานมันจะสวยขนาดไหนต้องคอยดู ใครที่ สนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะหลังเก็บงานเนี่ยคือ จะลืมไปเลยว่าเฮ้ยใช่รถคันเดียวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ทำดีมากๆสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ แต่คันนี้คุณผู้ชมข้อดีของรถคันนี้คือ คุณจะได้เห็นความเดิมของตัวรถ สภาพเดิมๆมายังไงโชว์อย่างนั้นนะครับ และหลังจากนี้อ่าพอฟิลรีวิวเสร็จปุ๊บอ่าลงคลิปไปคุณผู้ชมโทรเข้ามา ระหว่างนี้เราเก็บงานทำความสะอาดนิดหน่อยเอง ล้างห้องคงห้องเครื่องนะครับ เก็บความสะอาดดูดฝุ่นภายในแค่นี้จบครับสำหรับคันนี้ถือว่าได้รถดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถสวยคันนี้ ในราคาที่ประหยัดนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบหก เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะครับ ปี สองพันสิบหก ใครที่สนใจรีบโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้ add Line ได้ด้วยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากจะค้นหาด้วยเบอร์โทรก็ด้านล่างนะครับ ผมมีทีมงานแปะลิงก์ add Line ไว้แล้วนะครับ โทรเข้ามาทักมาเลยเดี๋ยวฟิลส่งรูปให้ดูนะครับ รถคันนี้สวยงามไม่ผิดหวังฟิลการันตีจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ตัดสินใจช้าถือว่าพลาดมากๆเลย ห้ามตัดสินใจช้า ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังมองหารถคันนี้อยู่ รีบตัดสินใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะในช่วงนี้นะครับ รับรถก่อนปีใหม่มีโปรโมชั่นดีๆ มากมายให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวฟิลมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้ารวมไปถึงดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ใครที่ทักเข้ามาหรือว่าจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้เช่นกันนะครับ ง่ายๆ แบบนี้รับรถไปใช้ก่อนปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่เฮงๆรวยๆกันไปเลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้วรอรับสายนะครับ เจ้าของท่านใหม่จะเป็นใครต้องติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ